มาครับวันนี้ผมก็จะมา skin โกโจอีกรอบนะ มาครับผม จ่ายประมาณเท่าไหร่อ่ะตูเลนนี่มีคนถาม
ま、好きな地獄を選んでよ。
สี่เจ็ดหกเจ็ดไป จริงๆสามหกนะ จริงๆ skin ทูเลนผมได้สามหกนะ ผมเอาป้ายเพิ่มไม่เฉยนะฮะ
無限。お目が高い。無限。
มาครับวันนี้ผมมากด triple rank นั่นเองนะ ไม่ใช่ dual rank <laughs> สามคนสามคน
無限だよ。ほら、来いよ。
โอเค ได้ได้เดี๋ยวฟาร์มลงล่างกันดีกว่าฮะ ยิ่งคูปองผมเหลืออยู่ประมาณพันแปดนะ ผมจะเอายูจิต่อก็ได้นะฮะ
来いよ。術式反転。赤。
หายแค่สองพันปอง ก็น่าจะได้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ตรงกลางแปลกๆ ตรงกลาง <laughs> คู่หูกลาง คู่หูกลาง
さて、どこから
คู่หูกลางฮะ
術式
คู่หูกลาง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
นี่ไง first blood first blood อะไรวะ ตายไปแล้วนี่หว่า <laughs> เฮ้ย มา เมื่อเรามีสกรีนเราก็จะเล่นโหดขึ้นนะฮะ ปกติผมเล่นทูเรนไม่เก่งนะ พอมีสกรีนแล้วโหดขึ้น เป็นสองร้อยเปอร์เซ็นต์ มาฮะ เนี่ยต้องกดท่านี้นะ มันถึงจะวิ่งเร็ว มันถึงจะวิ่งเร็ว ขู่ไปก่อนหนึ่งที เฮ้ย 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 อันเนี้ย อันเนี้ย ไม่มีใครคุมกูเลย โอเค โอเค เดี๋ยวตอนนั้นกำลังไป ตอนนั้นกำลังไป เฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรกันเนี่ย มาคลั่ง เฮ้ย มาคลั่ง เฮ้ย มัน เอ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้โห มันขี่ม้ารัวๆ โอ้โห โอ้โห ขี่ม้าสองรอบ
ตุนมากับพอยต์เปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปัง ถูกเหมือนแจกราคาแบบแบ่งกันเล่น คุ้มสุดๆ เติมเกม rov แบบคุ้มๆ ในราคาถูก สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกเหมือนแจก มีแค่ที่นี่ที่เดียว เติมไวจัดเท่านั้น เติมเกมถูกสุดพร้อมตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เย้เมื่อกี้ผมนึกว่าไหว เฮ้ยเกี่ยวมามับ เฮ้ยกูยิงใส่คีฟทำไมเนี่ยโทษที <laughs> ระยะไม่ถึงกูยิงใส่คีฟเลย <laughs> มามาแต่กันต่อกันต่อ เลสแม่งมอบเลยเมื่อกี้ โอเค ไม่ทำไมเดี๋ยวทำไมมันเป็นทูเลนได้มังกรวะทำไมไม่เป็นโกโจได้มังกรวะ เอายังไงกันแน่ เอาไงเอายังไงเอายังไงกันแน่ เฮ้ย ไปกันต่อครับ เฮ้ยเฮ้ยตัวหลุดเดียวตัวหลุดเดียว และอยู่ล่างและอยู่ล่าง เฮ้ยเฮ้ยมันมาขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวผมกำลังไปนะข้างบน เฮ้ยแรดโอ้โหแรดเข้ามากลางวงล้อมมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาแบบมีแตก เฮ้ยอะไรมันคลั่งอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยแรมจันติไอ้เหี้ยมันต่อยโดน นะทุเรนมันเป็นตัวต้องมีของนะ ค่อยๆฟัง
どこから行こうか。
เลทเกมคือคนละเรื่องนะเอาลงให้ขยัน
反転赤
แตกไว้แตกไว้ ด้านล่างลนนัวผมมาฟาร์มไปก่อนดีกว่าช่วงนี้ เดี๋ยวมันดออ่ะ <laughs> เดี๋ยวมันดอ
ใครที่กำลังหา ไอ ดี rov ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด ที่มี ไอ ดี ให้เลือกเยอะ skin rare มีเพียบ การันตีผู้ติดตาม สองแสน คน ชื่อเพจอยู่ใต้คลิป
อุ้ยไม่ได้อื้อหือ แล้วโฟกัสว่ะ โดนคุมเซินโดนคุมเซิน โดนคุมโซน มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
無限
เมื่อกี้บังว่ะ ลำเลยเหรอ เล่นกันอยู่สองสามคน เอ้ยไม่ได้บัฟ ก็มันมากันสี่คนเนี่ยเอ้ย
術式反転。赤。
ไม่นะเราต้องฟาร์มไปเรื่อยๆเราใจเย็น
どこから行こうか。
ๆรู้จักแรงไทยไฟเดียวไหมครับผมท่านผู้ชมน่าจะได้เคยเห็นบ่อย <laughs> ผู้ชมได้ได้เห็นบ่อยเคยเห็นบ่อย แรงไทยไฟเดียว ผมอยากเล่นสายช็อตดูอะบูมติ๊กเดี๋ยวออกอาโกนี่มาแล้วอาโกนี่อ่ะ
術式反転。
เอ้ยมันเฮ้ยมันลำสุดเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใส่ของอ่ะใส่โครง
術式反転。赤。
แล้วผมใส่โครงไงชึบ ซิกแซกยิงแม่งเลยสัตว์นี่ไงเอาเจ็บนะ อันนี้จะขี่ม้ามาดิเล่นระยะครับผม skill หนึ่งมันไกลนะทูเลนปรับมาใหม่ โกโก้ จริงผมอยากได้ dark มากกว่านะไปนี่ไงนี่ไงเพื่อนมาแล้ว ต้องก่อนเข้า fight ต้องเล่นท่าเนี่ยเอาเลยว่าคนหมั่นไส้แน่
術式反転。赤。
โอเคเห็นไหมบอกแล้วรู้จักไหม แรงไทยอ่ะไฟเดียวเท่านั้นแหละปล่อยไหนดีวะ ปล่อยขวาดิ ปล่อยแม่งเลยจบจบจะได้คุมเกม
術式反転。赤。無限だよ。ほら、来いよ。
เฮ้ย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 ยูจิอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยน้อง
無限。
ไปสอง เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ตายตาย <laughs> เฮ้ยหมาไอ้เหี้ย เฮ้ยหมาดีด เออเจอเหลี่ยม <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สัส แม่งเกาะมาหาเกาะมาหากูได้แล้ว บอกแล้วนะตัวเรียนตัว late game ครับผม
赤。
อืมเมื่อกี้ถ้าแบบว่าใครดีๆอาจจะได้มาอะไรนะแต่ม้ามันดีดว่ะม้าแรงว่ะ
来よ。無限だよ。
หายรัว
赤。無限だよ。
ๆเออโกโก้โกโก้โอริโอห้าบาท
いないんだよ。お目が高い。
อ่าได้ buff แบบง่ายๆครับผม
死ぬよ。無限だよ。
ไม่มีใครให้โป๊กเลยเหรอวิ่งท่านี้ก่อนเข้าไฟไม่วิ่งท่านี้ก่อน
術式反転。赤。
เดี๋ยว buff ก่อนปึ๊บ
いいのか？術式反転。
เฮ้ยเฮ้ยได้เล่นได้เล่นได้เล่นหนีมา boost speed กำลังวิ่งไปตุ้มตาย
จบ
เรียบร้อยหมดทีม gaming หมดทีม gaming นะครับช็อตนี้โกโก้เฮ้ยมันเต้นด้วยป่ะอะไรเนี่ย <laughs> โคตรชอบท่านี้ไม่กวนตีนจัดแล้วใครซื้อกินโกโจนี่ต้องยังไงก็ต้องเอาท่าเต้นท่านี้หน่อยนะเดี๋ยวมันจะ ulti มา stun นะระวังนะเฮ้ยเฮ้ยใครแม่งรับวะเฮ้ยแต่ทำไมกูไม่ได้คิววะแปลกๆทาราเมจไปเยอะอย่างนี้เนี่ยเฮ้ยม้ามันออกเคี้ยวเฮ้ยมันกดตีทันเรียบร้อยตายหมดหมดอีกเฮ้ยรอรอกูดันกลางอย่างเดียวอ่ะมาดิดันกลางอย่างเดียวเอา dark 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 dark ได้อยู่
術式反
มาครับตัวเล่นตัว late game ต่อไปฮะแข็งเมื่อกี้ดีจัด
術式反転。
เฮ้ยเอมิลี่ดัก
無限だよ。
ไปล่างเลยนั่นมันเซลฟี่ด้วยเหรอเฮ้ย
無限だよ。
まあ僕に任せてよ。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่นอะไรขนาดนั้น มาแล้วครับ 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 กูยิงกันติยะเลย ตึ้ม เฮ้ยเฮ้ย เอาข้างข้างเอาข้างไม่ทัน ไม่ตาย เฮ้ย สไลด์ตีจะฆ่าซะหน่อย วันนี้ครับผม เฮ้ยอะไร แจ๋วครับแจ๋วมาดูกันนะครับว่าตอนนี้จะได้ damage ประมาณเท่าไหร่เฮ้ยคะแนนอันดับหนึ่งว่ะ นี่ทุเรียนไม่เคยในอันดับหนึ่งเลยเจออันนี้เข้าไป
領域展開。
ดู damage นะฮะแสนสองว้าวโอเคนะแล้วใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์ดิ่งยังเตือนไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าทีก็ bye bye